วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาสอนการถอนบิตคอยน์ออกจากในโปรแกรมขุด NiceHash กันนะครับผมด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมว่า NiceHash สามารถถอนได้ในโทรศัพท์นะครับผมสามารถถอนไปที่ Exchange ที่เอาไว้แลกเป็นเงินบาทได้ในผ่านโทรศัพท์นะครับผมสำหรับใครที่รู้แล้วก็ ติดตามกันก็ได้นะครับแต่สำหรับใครที่ไม่รู้ไปดูกันในคลิปนี้ได้เลยครับ
และนี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม NiceHash นะครับผม ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็เขาคลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บมันจะมีให้สแกนลายนิ้วมือครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีก็คือให้ล็อกอินใส่รหัสผ่านเดียวกับของตัวขุดเรานะครับผม พอล็อกอินเสร็จปุ๊บนี่คือหน้าตาของตัวโปรแกรมนะครับผมจะมี การบอกว่ามีค่าอะไรเท่าไหร่ขุดได้เท่าไหร่ขุดได้วันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้บ้างครับผม เราก็จะมี ดูว่าเรา rig เราเปิดอยู่ไหมด้วยนะครับผมว่ายังทำงานอยู่ไหม แล้วก็มี history ก็คือเหมือนประวัติว่า เนี่ยมันจะมีเรามีการจ่ายเท่าไหร่เรามีกำไรเท่าไหร่ต่อวันอะไรอย่างนี้ครับผม แล้วก็อันนี้คือ last payment ก็คือเหมือนว่ามันจ่ายครั้งสุดท้ายประมาณเท่าไหร่ เราสามารถคำนวณว่าวันหนึ่งเราได้เท่าไหร่ได้ครับผม นี่นะครับ นี่ก็คือหน้าต่างรวมๆก็ประมาณนี้ครับ ให้เราเข้าที่รูปกระเป๋าตังค์ทาง ด้านล่างซ้ายมือนะครับผม อันนี้คือเงินที่ เรามีอยู่ในกระเป๋าก็คือเราขุดได้เท่าไหร่ก็คือมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมแบบของผมมาขุดมาได้15 วันได้ประมาณ 3,000 บาท ก็ค่าเงิน 3,000 ก็จะอยู่ข้างบนครับผม มันจะมีบอกค่าเงินบอก rate BTC ของอันนี้ของเป็น rate ของ NiceHash นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกที่ withdraw เพื่อทำการถอนได้เลยครับผม แล้วก็ให้เรากดที่ BTC นะครับผม ก็เป็นเพราะว่า NiceHash ขุดแล้วได้ BTC แล้วก็อันนี้ของผมจะมีการใส่กระเป๋าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใส่กระเป๋าอีกทีหนึ่งนะครับผม ด้วยการกด add address นะครับผม แล้วก็ช่องข้างบน Bitcoin BTC address เนี่ย ผมใช้กระเป๋าของ Bitkub ผมก็ต้องไปเอากระเป๋าของ Bitkub มาใส่ในช่องนี้นะครับผม นี่ครับเปิด แต่สำหรับท่านอื่นที่ใช้ Exchange อื่นก็ใช้กระเป๋าท่านอื่นได้นะครับผม แต่ผมใช้ Bitkub ผมก็ใช้กระเป๋า Bitkub นะครับ แล้วก็เราก็ไปเอากระเป๋าที่โปรแกรม Bitkub ได้เลยครับ ที่อยู่ใน Wallet แล้วก็กดฝากนะครับผม เพราะว่าการกดฝากก็คือการเอากระเป๋านั่นเองครับผม แล้วก็ก๊อปโค้ดข้างบนครับผม ครับก๊อปเสร็จปุ๊บ เราก็ออกมาเอามาใส่ที่หน้าโปรแกรม NiceHash ของเรานะครับผม กดวางไปได้เลยครับผม แล้วก็อันนี้ชื่อเราจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับผม แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เราเลย Bitcoin นะครับ เอ้ยของ Bitkub นะครับ แล้วก็กด add address แล้วก็ proceed ได้เลยครับผม อันนี้ถ้าเกิดเราใส่กระเป๋าผิดที่ไม่ได้นะครับ ต้องตรวจทานดีๆนะครับ ส่วนของผมอาจจะมีการใส่รหัส 2 ชั้นของ Google ไว้นะครับผมก็ให้เรา ไปเอารหัสที่ ชั้นที่ 2 ของ Google ของเรานะครับ มาใส่เพื่อเป็นการยืนยันตนอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ของผมมีกระเป๋าที่ใช้รหัสอันนี้อยู่แล้วผมเลยไม่ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วพอผมกด Verify ปุ๊บมันก็จะ สำเร็จให้เลยทันทีนะครับผม นี่ครับผม พอเรากดใส่กระเป๋าเสร็จปุ๊บนะครับผมมันจะขึ้นมาเป็นด้านบนแบบที่ของผมมีก็คือกระเป๋าตังค์ของผมนะครับผม ให้เราคลิกที่กระเป๋าตังค์ของเราที่เราจะทำการถอนออกนะครับผมแล้วก็อันนี้เราก็ใส่จำนวนบิตคอยน์ที่เราจะถอนลงไปนะครับแต่ผมว่า use max เลยก็คือผมจะถอนหมดเลย นะครับผมแล้วก็กด review withdraw ได้เลยนะครับผมมันก็จะขึ้นมาว่าเนี่ย เราจะถอนบิตคอยน์จาก NiceHash เนี่ยเข้ากระเป๋าของเราเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ใช้เวลาดำเนินการเท่าไหร่ แล้วก็ฟรีนี่คือ ประมาณเหมือนภาษีการถอนนะครับ เสียแค่บาทเดียวเอง แล้วพอเรา ทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บเราก็กดติ๊กถูกแล้วก็กด withdraw ถอนได้เลยครับผม นี่แหละครับผมวิธีการถอน NiceHash บนมือถือแบบง่ายๆครับผม ขั้นตอนนี้ก็พอกดถอนปุ๊บมันก็อาจจะรอตั้งแต่ประมาณ5 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ในการโอนเข้ากระเป๋า Exchange ของเรานะครับผม
ง่ายๆกันใช่ไหมครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็คลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรอีก หรือว่าผมจะมาทำอะไรให้ทุกคนดูอีก รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย